ครูมีวิธีการฉีกปะติดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะนำเสนอนักเรียนก็คือวิธีการ ร่างภาพไว้เลยนะคะ อันนี้ครูร่างภาพปลานะคะ แล้วครูก็จะฉีกภาพปลานี้นะคะ วิธีการฉีกภาพนี้นะคะ ให้เรียนใช้นิ้วมือนะคะ ชิดๆกัน แล้วก็พยายามนะคะ ค่อยๆฉีกให้ตรงกับรอยที่เราตัดเอาไว้ค่ะ เราจะใช้2นิ้วเราค่อยๆไล่ไปนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ ทีนี้หลังจากที่เราฉีกอันนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราจะเติม รายละเอียดลงไป แล้วก็จะวาดก่อนค่ะ แล้วก็จะ เอามาติดเพิ่ม อย่างเช่นถ้าเราจะทำปลา เราก็อาจจะ หากระดาษสีขาวค่ะ วาดรูป วาดตาก่อน วาดเป็นวงกลมนะคะ แล้วเราก็ฉีกวงกลม สำหรับลวดลายเราก็อาจจะฉีกติดหรือเราอาจจะต่อเติมด้วยวิธีอื่นก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ลูกตา วาดวงกลมไว้ก่อน แล้วเราก็ฉีกตามรอยที่เราวาด นะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะได้ ตา นะคะ ต่อจากนั้นเราอาจจะเติมค่ะ ต่อเติมได้ ต่อเติมได้เลย คลีบอีกสักหน่อยนึง อย่างนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปติดบนกระดาษขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ฉีกปะในอีกแบบหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถที่จะออกแบบเป็นใต้ท้องทะเล แล้วก็อาจจะทำเป็นสาหร่ายทะเลหรืออะไรเพิ่มเติมไปก็จะได้ภาพ ที่เป็นฉีกปะอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ภาพฉีกปะเนี่ยค่ะ มันจะ สวยงามแปลกตาจาก สีของกระดาษนะคะ ลวดลายของกระดาษ แล้วก็ การฉีกออกมามีรูปร่างที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็จะเป็นความสวยงามแปลกตาเป็นคุณค่าของงานปะติกนะคะ